คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชม จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆควรได้รับคำแนะนำนะครับ
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล เอ็น บี เอ ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจ เอ็น บี เอ เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันยี่สิบสี่ วันนี้มาคุยก่อนเกมวิเคราะห์บาสเกตบอลครับปารีสโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ที่ประเทศฝรั่งเศสครับ การพบกันเกมแรกระหว่างทีมชาติเยอรมนีและทีมชาติญี่ปุ่นครับ โดยผลงานการอุ่นเครื่องของทีมชาติเยอรมันครับ สี่ เกมครับ เกมแรกแพ้ฝรั่งเศส หกสิบหก เก้าสิบ ครับ ส่วนเกมที่สองชนะเนเธอร์แลนด์ เก้าสิบห้าต่อห้าสิบ ดวลกับญี่ปุ่นเนี่ยนะฮะชนะไปด้วยสกอร์ หนึ่งร้อยสี่ ต่อ แปดสิบสาม และเกมล่าสุดครับต้องเจอกับทีมเทพอย่างสหรัฐอเมริกาครับแล้วก็แพ้ไปแบบหวุดหวิดครับ แปดสิบแปด ต่อ เก้าสิบสอง ถือว่าโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในเกมล่าสุดครับ ส่วนผลงานของทีมบาสญี่ปุ่นครับอุ่นเครื่องมา สอง เกมครับเกมแรกวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมครับอาทิตย์ที่แล้วครับ แพ้ให้กับเยอรมนีที่ต้องเจอในวันนี้ครับ แปดสิบสาม ต่อ หนึ่งร้อยสี่ ครับและเกมอุ่นเครื่องอีกเกมครับล่าสุด ยี่สิบสอง กรกฎาคมญี่ปุ่นแพ้กับทีมเซอร์เบียครับของนิโคลาโยคิชครับโดยจบไปด้วยสกอร์ หนึ่งร้อย ต่อ หนึ่งร้อยสิบเก้า ครับเรียกได้ว่า สอง เกมล่าสุดครับญี่ปุ่นอุ่นเครื่องแพ้ค่อนข้างขาดลอยครับ สิบเก้าถึงยี่สิบ คะแนนเลยนะฮะก็ต้องมาดูกันครับว่าโค้ชของทีมบาสญี่ปุ่นจะแก้เกมยังไงกับการเจอกับเยอรมันครับทีมระดับแชมป์โลกในวันนี้ครับฟีบ้าเวิลด์คัพนะฮะ เอาละฮะทางด้านทีมชาติญี่ปุ่นครับทางด้าน point guard คงเป็นยูกิทาโกชิครับจะได้ดวลกับเจ้าดุกอุยเดนิสโชโรเดอร์ครับตำแหน่งนี้แน่นอนครับทีมชาติเยอรมันถือว่าเหนือกว่ามาก ไปกันต่อที่ตำแหน่ง shooting guard มือยิง สาม คะแนนฝั่งเยอรมันครับเป็นนักบาสของออร์แลนโดเมจิกครับแฟรงค์วากเนอร์นะฮะก็เป็นแม่ทัพของทีมอยู่แล้วครับดวลกับอาคิระจาคอบส์ครับตำแหน่งนี้แน่นอนครับแฟรงค์วากเนอร์เหนือกว่าหลายช่วงตัว ส่วน small forward ครับโมริสวากเนอร์นะฮะก็เป็นพี่น้องกับแฟรงค์วากเนอร์ครับดวลกับทางด้านยูไดบาบาครับ ตำแหน่งนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตำแหน่งครับที่ทีมชาติเยอรมนีครับเหนือกว่าญี่ปุ่นแบบชัดเจน และตำแหน่ง power forward ครับน่าจะเป็นตำแหน่งเดียวของทีมชาติญี่ปุ่นครับที่สู้กับเยอรมนีได้ครับรุยฮาชิมุระครับวันนี้ดวลกับดานิเอลไทส์ส่วนตัวมองว่ารุยฮาชิมุระเหนือกว่าครับ ส่วนเซนเตอร์คุมวงในในวันนี้ครับญี่ปุ่นส่งโจสฮอกินสันครับเป็นเซนเตอร์คุมวงในคอย rebound ใต้แป้นดวลกับโยเนสไวส์แมนครับตำแหน่งนี้ผมก็ชอบเยอรมันมากกว่าครับโยเนสไวส์แมนถือว่าเล่นเกมรับและ rebound ได้ดีกว่า และนี่เป็นโฉมหน้าผู้เล่นตัวจริงของทั้งสองทีมจากการคาดการณ์เท่านั้นครับผู้เล่นอาจจะมีการสลับสับเปลี่ยนครับโดยทางด้านทีมชาติญี่ปุ่นประกอบไปด้วยยูกิทาโกชิครับอากิระจาคอบส์ยูไดบาบะรุยฮาชิมุระและโจสฮอกเกสันครับส่วนทางด้านทีมชาติเยอรมนีครับดีกรีทีมแชมป์โลกครับประกอบไปด้วยเจ้าดุกุยเดนิสโชโรเดอร์แฟรงค์วากเนอร์ครับโมริสวากเนอร์เดนิเอลไทส์และโจเนสไวส์แมนครับ โดยทั้งเยอรมันกับญี่ปุ่นครับอยู่ในกรุ๊ป B ครับร่วมกับทางด้านทีมชาติบราซิลและฝรั่งเศสครับก็แน่นอนครับทีมชาติฝรั่งเศสกับเยอรมนีครับถือเป็นทีมเต็งหนึ่งเต็งสองครับในกลุ่มนี้ที่จะเข้ารอบครับการจับคู่ match-up ดวลกันของแม่ทัพครับแฟรงค์วากเนอร์ครับเล่นอยู่ใน เอ็น บี เอ ครับออร์แลนโดเมจิกค่าเฉลี่ยฤดูกาลที่แล้ว สิบเก้าจุดเจ็ด แต้มต่อเกมครับดวลกับทางด้านลุยส์ฮาชิมุระครับซึ่งตอนนี้ก็ยังอยู่กับ แอล เอ Lakers ครับค่าเฉลี่ยการทำแต้ม สิบสามจุดสี่ แต้มต่อเกมในการเล่น เอ็น บี เอ ให้กับ Lakers และทัศนะของจารย์เจในคู่นี้เทียบผู้เล่นตำแหน่งต่อตำแหน่งเยอรมันแชมป์โลกครับเหนือกว่าญี่ปุ่นทุกมิติครับและการอุ่นเครื่องเกมล่าสุดครับเยอรมันก็ไม่ได้จริงจังอะไรมากมายครับแต่ก็สามารถชนะได้มากกว่า ยี่สิบ คะแนนครับทุกสำนักก็มองเช่นนั้นครับมองว่าทางด้านทีมชาติเยอรมันครับเป็นต่อญี่ปุ่นถึง สิบแปด แต้มแล้ววันนี้ผมก็เห็นด้วยครับขอยืนฝั่งทีมแชมป์โลกอย่างเยอรมันชนะญี่ปุ่นเกิน สิบแปด ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล เอ็น บี เอ ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ